วันนี้ซี่โครงหมูผัดตะไคร้ จัดการตำพริกกระเทียมให้ละเอียด หั่นตะไคร้ใช้ตะไคร้ประมาณสามหัว กูดที่เราฉีกไว้ซี่โครงหมูที่เราสับไว้ เทน้ำมันใส่กระทะ ใส่พริกลงไปที่เราตำไว้ ผัดให้หอมหน่อย โครงหมูลงไป การโคเลโคเล ผัดให้หอมนิดหน่อย เติมน้ำล้างครกลงไปให้ทั่วหมูพอดีหน่อย เพื่อเคี่ยวหมูให้หมูไม่เหนียว ปรุงด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส ซอสหอย ซีอิ๊วขาว จากนั้นทำการโคเลโคเลให้เครื่องปรุงเข้ากัน ซิมเบิง ไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เรียบร้อย พร้อมกิน เมนูนี้เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็อร่อย